สูงบีหน้องได้ต่างสิ่งเมื่อวานนี่ก็ดีเมืองจีนเนาะดีเมืองจีนี่ยดีสึกเกากััง็นดเออาบุญพรห่มรวมบัมนกัมเร่ซัมมีโกมณีบริษัทเขมรคุดคำ ตีโหนนำนาเนี่ยวอ๊ะคุณเมืองหลูงเฮ็ดนาอืมคุณเมืองหลูงเฮ็ดนาคุณดำปุ๋งตื้อยอนนาตื้อถึอกนาเขาเนี่ยวอ๊ะข่มกันนี้กังใจว่าอย่าไปเฮตไหนให้หามกันเล่เกาๆกองสักมันเขาสะบัดคุณเมืองนะปัดซึกขังซึกขังอะไรใส่กุ้งขึ้นกันก่อนนะอ่าหลายหาบาดเจ็บหลายโก้งเป็นชิบชิบปลายโยกบาลแล้วตั้งบาดเจ็บเนี่ยนะ ตายได้หากอดอราทงตีเนี่ยอันแน่นค้าเขาเคยบอกว่าเมืองไตเขาในมีมน้ำดินหินผาคึกแกคึกตวนเป็นพอนรอดีบุญดาปลายมากมีปีนองไตเขาหนำเตะก้อยกันหนึ่งตับศึกไตเขาเฮ็ดสังเฮ็ดสังกุ้งเมื่าเลยกวัดได้ผัน อมีสังตั้เดียวหมอเงินหมอกคำหมอเสียงอ่ามีกูเมี่ยวในเมืองไทยนะนะบนถนนเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยบนมาเอาต่ถื่นคือรอยป่าป่าไม้ป่าดอกอันตําสึกงใตเฮดด้วนเหมือนกันกำปั้นน้ำเนี่ยจะเป็นที่เป็นเตี้ยไม้ก็กำปั้นน้ำเตี้ยไม้เตี้ยตอกไว้เฮดด้วนเหมือนอันดาเลี่ยงกันั่นนะอันเป็นขุดบ่อพลอยบ่อแสงบ่อคำเนื้อในกำปั้นน้ำเนี่ยจะเป็นเค แต่เป็นบริษัทเขยปูมณีเขมาเอาอะไ้เขาบอกถึงว่านในเมืองไตเขาไนีมีกูเมียวครับเฮสังไตเขาซ่อมคนเมืองไตอะไรกวาดไรผ่านวะเนี่ยยอดเบอร์สังลาในยอดเบอร์อ๋อห่มเป้งเบิร์นซ่อมเนี่ึกไตห่อมพ่อมกันคุหลวงไตห่อมพ่อเหมือนมาปานสิปานปานหลายสิบหลายปานอ่าหนังฮื่อเดลดีกว่าดังนั้นน้ำแค่น่าเิ็ก อ่านกมืองไตตุกข่าว่อนวัดมาแน่ๆกงใตรก่อนแ้คนตุกข่าไข่หนาได้เก่ามากูปีปีเออกูปียังแค้นน้ำบ่อเกือมาปีเข้าตังสามสีหาปีกคไต่อติดที่เก่แน่เดมือนุสันกตัวเนีตังบนห้องเลยนะเดมือชึกโคเขียวกับห้องอาวาอ่าปลาลเงอาเออนจมอพีเอ็มจีจีมามาหลือโครลแบบโคไตเนี่ยมึงไตบ้านห้องอะไรตกชุ่มกว่าน้มือบนตังน้ำเป…ินกุมทิ้งเก็บขวัญดอนไตจะไน่กับเฮ็ดชึกขังชึกว่าชึกอ่า ซื้อเก้าอ่างซื้อประลองด้วยในกองตั้งหนาอ่าคุณวนันเอ้นเป็นในอยู่ในวันเบอร์นั้นอืมอันใน,นซึกแต้เาในหลีหลีหู่หันหลีต้วยถึงหลีหันก้นหลงไตนะวันเหมือนไนที่แส่งก้นเมือง,เมองไต้อะไรไปเลย,เลยผผาดยานเคลื่อนเย็นวันนั้นตันดีว่าเมืองเขาอะไเป็นเป็นบงเงินโบกคำบอดเสียงอ่าแล้วเมืองขาเมืองก็มีหยกมีอย่างปีจีข้อรุ่นอ่ะอ่า อันนั้นนะอยเลยได้กดไป้พานออกาเนี่ยก็บอกว่าอืมเขาหมอพร้อมกันนั่นเนี่ยเป็นย้อนเดบุกุนหลวงไตเขาหลายรอ่ะเจ๊น่ะกุญเมงอะไรปลายเลยอ่ะนั่คือเขาบ่าได้เลยกินเลยอยู่โดยหนึ่งกุนเมืองบ่าได้เลยอยู่เชื้อสารนั่นเข้ามันต่นิเก็กเด้งกันขึ้นใต้หนังกันสึกใต้หนังกันตานิเด็กเด้งขึ้นดูเลยจอยแถมกุญเมืองเถอะวันนี้เอ่อเฮ็ดสังอ่ำอยสังอ่ำการสมาบายเก็บขวัญเก็บขันเก็บขวัญเอาโอ้มีมีเงี้ยน่ะบ่เป็นคือวันสัมภาษณ์เฮ็ดอ่ะ อ่อันนี้เป็นมาเฮ็ดทางไตมาเฮียมมีน้องไต้เนี่ยเอาเงลัลเงลัมเจอขัางอะเขายังเขายังกัดเขายังกาจากคนเมื่อยกัดทุกย้อนนะน้มุจีนะเออเขายังกัดไปว่าเออกากานนี้การเจอต่อซึกเกาค่างนะเออเขายังเขายังฮัดอันนั่นอ่ะทิกได้มหาคาร้องมีว่าเขียนมาคุดคำกันอะไรดีปล่อยมาหาเทียงมาเทียงครับกูดีๆตังจานอะไรตังหอเนี่ยเดี๋ยวเป็นกรรมนำเหมือนในเมื่อนั้นบนมาเฮ็ด อย่างเต็มไม่เที่ยบตอกก็ย่อหันหันอะไรเพราะมันเป็นพวกเหมือนๆอ่าอ่ามันใส่ก้อนเนึ่ยก็ย่อหน่อยให้ไหนก็นอ่ะอันนั้นมันเหมือนไรครับอําอําฮัดเฮ็ดสามก้าปกคนเมืองกว่าเป็นยีเป็นคนเมืองอันอันฮัดอันหันนั่นก็กวายเป็นกวางหนักเสดตายตายหลายปพรต่างเขาอ่มีเผ่าบุญนพอนค่ะตายละหลายไงพี่น้องคนเมืองใต้มาซึกใต้ฮ่ซึกอย่างกระต่างกันเลยย่ะเพราะกัดต่างเหมือนตั้งมาหู้ว่ะโอ้ไอเนี่ยนันอยู่ให้เนี้ยในบขอเลยกินย่อมขอแม่ไม่เกี้ยไปได้ก่อนเนาะไม่เขียนไป่เลยก่อนเนาะเออมันเหมือนไคคนเเมือง เฮ็ดสั่งเลยว่าไรปลายผาดอันเฮื่นเย่ไรที่อยงเขาอยู่เมืองใต้อแบบตึกซื่อเฮ็ดซื่อในเฮ็ดมาปียาวเขาหือเขาต้องตีมือปาดปันหมวนเอาหน่าเฮ็ดก่อนหน้าเฮื่อเดียวลีขึ้นซ้ำหันลีขึ้นซ้ำหนาเก่าเอ้อซ้ำแค่เฮ็ดนี่เฮ็ดถึงเงินแค่หนาเก่าหน่าบ้าหน่าบ้าแต่หน้าเฮื่อมันดีลีขึ้นนั่นดิ้มันสุกเกี่ยวกับกูป่เคยมีเป็นหลายแสนแล้วคนเนี่ยสังเมีว่าเขาตึ๊กเอาวันเอาเมืองมันงสั่งมีว่ตึกขึ้นก็อยจะส่วนยส่วนเปลี่ยนเขาก็มันดเปลคี่ยมแหล่ข เอออะไรเกี่ยวกับกูปี้กูปีต่อถึงมาปานดุกปานล้านปานเน่เาเรียงเออก็ซ้ำห้ำเหมือนเก่าอย่างเงี้ยมันมันคือตัวต้านหนึ่งขึ้นไหมเออผมจะว่าจะมาเสกซึกไตกันนะออันนี้ซึกนี้เือในอันไหนมันเป็นรองอันยังหละในรองดูเจ้าหลุมมวมีอืมอชูเจ้าเก็บซึกกันในกัเฮ็ดชังเออกะเฮ็ดชังละในกะเอาช่างอาแผ่นดินตึ่งให้อะไรกันอะไล่ะเขาอะไรเมืองหรือเขาอุบเลยเตรียมตีกันหรือวิ่งเลยวานหรืออันคนเมืองตรงตู้งหนึ่งหนึ่งอะไรเตรียมทีได้โอ้ทางพวกจอมปิวแค่ยังก็เฮ็ดแบบ มีไอ้เว่งมีไอติตัวมีไต,ต้เดียมเชียงเนี่ยมยิ้มมามาันอันใต้อุ่เปิงเลยกูดีก็มันมาเลยกูตีอ่ะอืมมันมาเลยกูตีก้อยกับอันปลองเขามาแน่กับจังวัดเชียงไต้เลยยองปลองปลองเขามาอุ่เปิงในเขามาอุป่เปิ่งคำบันเข,าเข,าเขา้าะขนมอ่าคนมาในไรเขาได้วยไรเขาตับเนี่ยว่ะบัทึกใต่ละขานื้นอนาดีเขาคุ้มกัน,นี่ยไต้เขาในหลุมมือนั้นเหอะว่เฮ็ดเฮ็ดจากเขาปีละเขา,ขาอยู่นที่อ่ะปลองเขาได้ตังค์มาหลายสิบปีไงเหงเขาไปเป็นไร ในหลุนในหลุนทัดช้างขนาะกุลงไตหลุนว้นได้่นรอง่นใอให้สังกุเมืองตสำอะไรทุกข่าวกันเหนน่ะสูเฮ็ด้ังวันเหนอน่นก็มาเป็นยื้อกุญมองตายดีๆว่ากุญมันนี่การใจก็ตายตายไร้นั่น่ะมาบุญพ่ออย่างซึเตมีกลงมันกเมืองเลย้อเนี่ยมันยื้อตายตายละัน่ะี่ยดีๆกับนี่การใจเห็นมาปมาเหยียบไปกนนั้นป้ากางเ้ยน่ะมันจะเอาตายไม่ใช่ว่ากับกันนี่การใจต่อซึกปลองซึกลอยซึกขางซึอย่างไรยนาะเอาป่ะขปาผงแตกมันะ กับบายน้ำเนี่ยนะเป็นก้นเมืองอันหายน่ะนะอันมีใจอหักอะไรหักคือหักแผ่นดินแก่อการนี่กางจะเนี่ยเมื่อเดี๋ยวมันยืดสายมาเนี่ยก็พี่น้องชึกไตอันกับอันชึกไตก่อนรลอมพันเอาในพื้นที่เนี่เขาก็อยู่ย่อมก็เขาก็เขาก็เห็นอันยอดละลายหักเที่ยงเบินกับบายน้ำตีบินไหนป้ามาบนยืดสายเห็นมานเขาไปเอาตายบ้านก่อนนะเพราะเขาถางเทอมก็เลยหมักแตกอะไรก็ไอ้ก้นยากรุ่งเมืองหยมไปเลยมาเราจ่อกับหียมไปเลยในกับบายน้ำตีบินไหนไตก็ตายละลายค่ะอันเบื่อเราตายก็เอาตายนั่นแหละอันตายก็วันอยู่ในย่องตายก็มีเออ มันเป็นจ er ha, it, ังไหนครับคนเมืองไต่เอาไคนเมืองไต่ไปคนเมืองไต่ไปมันแบบฮักว่าขึ้เมืองมันมีเหรอเขาเหรอเขาก็ฮักตัวโกตายสวยฮักตัวโกตายขนาดเออมีมาหรอหักตัวโกตายฮักกูก็ฮะอืมต้องเล่นด้วยเอ่อด้วยปอด้วยเมย์ด้วดุมลาเจ้าคือเจ้าเก่าน่าฮึ่นน่าเย่เจ้าเก่าก่อนครับลูกอันนี้สุก็หลุเลยวนด้วยลองลหน่อยเออคนเมืองมาเชมานิมจะคนเมืองอันฮักเจักคือก็เฮ็ดมาตั้งนะวะติมุไปย้ายปีปีน้องๆครับแล้วก็ตายได้หลักซื้อเดือนประปันสฮาก่อขะ คุณวานเท่าจะในแต่ก no. ็ได้เชี่ยวเหมือนเหมือนตาพาสองก่อนันนั้นเราปาได้โก้เขาคนหนึ่งคุณหวานเท่าหนาหละเนี่ยหมมนเหี่ยไปนั่นอ่าที่เกี่ยวหมดตัวตัวเรื่องไหนโม่ใกล้ๆวันไหนเหี่ยไปตั้งตัดผ้านั่นอ่าตั้งตาพาสองนั่นเมื่อน้ำหอยยาเขาเมื่อหอยยานเมื่อน้ำปูนเมื่อเอาของมาเนี่ยนะอืมเมื่อเอาเมื่อเอาเขาอย่างมากมันเจอปลายมือมันบาดเจ้บสีเดียบนั่นอืมตายตายหนลายมีผ่าบุญพอดครับอืม คนเงต้เนี่ตายละหลายก็มาซึ้ไตเอาตายบ่าก็มาคือบเอาตายบ่นี่ยนยัางอยังอย่างเมืองจีนี่ก็ตายตายลาสิหกคนเนี่ยการ้อไต่ซืไตก็ตายเรีต้วยด้วยนั่นนะครับมาเดิสังมาทสังในคนเมืองก็ามคนเมืองยื้ตายมีกองโหเออมีมืออะไรน่ะกับเอเอบนตบเสก็ยี่ยะลาไกันะเออในพวกมืนในยีอะลาไเนี่ยในเคยบอกถึงคนหลงไตว่าสุดอเป้มาแล้วแต่ดิพ้อมกันน่ะเออสุกุมพิษกุมมอกกันนี่คนเมืองอไปปลยตุกข้าววันเมืนในเป็นหื้อสูมห่วมันนีย ขณะคนเมืองาทุกขาก็คือไปก็คือว่าเดี๋ยวนเสาอเน่เมืองไตยุย่มือะไรเนี่ยไปกูว่นว่าหนูหปากว่านั้นเนีซุ่มไปหุ่ตัวสุ่มกินจจอหลอกก่อกันีดอ่าวดได้หลาลองแน่เอเป็ี่ยนช่างลานเขาไปเขาย้อนบว่ามันมีสังกิน่ะเออมันมีจ่าที่ยังเฮ็ดเขาเฮ็ดหน้าก็มีย่างใครเมอนไรอ่ะว่าปิกว่าเย้าน่ะใครดอเค้่ะอ่าบอกบนมาซื่อว่ามีการมีขันก็อยู่บนมาซิอโมลากันกับใครแนั้นซึ่งไตขึ้นมาเฮ็ดหนังขึ้นไหนขึ้นโมกดขึ้นไหนะ แต่ได้เรียกกันก็บอมครกูบอกว่าเราว่านบ่มีน่ะออไม่กินกับพอเราพนั่นในพ่มมีก็มีแต่มันกอมันก็เออมน่ะเออมันเหมือนเจงไหนครับเอออันนั้ปาคนเมืองใต้ปยน่ะยอนมือกุนหัวหอมปุกปองวันนาทีกันมันหัวเสียงบ่วคำเมมีกูดีนะเมืองใต้เออเขามีกูมี่เออก็หม้อเฮ็ดหม้อิงหมอปันคนนั้นคนเมื่อไรเฮ็ดกินน่ะกูุปันคือวันในกลุ่มก็บขวัญอย่าเนียนะอ่าเอาปันเพิ่มขึ้วมามีเงินเอาเปลือกเริมปัน บอกกันเลยเห็นอกัน่ะแต่ให้นเมืองัากินเนี่ยอะไรจอดมีน่ะทำไปว่าเด็กเด็กคนเมืองกับเฮ็ดยงยกับตีตาป่อตังเนี่ยกาเห็นมาแล้วคุมืนตับปัญญาแน่กอนน่ะบนได้ละเฮ็ดสังตาบนคนเมืองสูเฮ็ดบนต่าบนคนเมืองตับซึกเมือนเเฮ็ดสังบันกบฮันเฮ็ดสังันิีปัตังใใจกนเมืองไงเมือนเนี่ยบนได้ละบุณหลงไตบุญบมบหนกันออ เอากงให้มันเตียกันกับข้างอ่ะว่ามันเมือนอะไรเมันอไหเมื่อไหก็กลุ่มเชื่อกันกับเชื่อกันมาดิคุณเมืองไต้เขาทุกคามาปีเยาเขาหึงไหนเย้าว่ะเหมือนช่วขั